สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 17 กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2565 นะครับเราเจอกันบ่ายๆแบบนี้นะครับมีเรื่องราวที่จะมาฝากกับท่านผู้ฟังกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการวันนี้ก็จะเป็นช่วงเล่าข่าวนะครับว่ากันในเรื่องของการ เร่งบังคับใช้กฎหมายการป้องกันการกระทำผิด ซ้ำนะครับเพื่อเป็นการสร้างเกราะป้องกันให้กับสังคมคืออะไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณชัยวัฒน์ร่างเล็กรองผู้อำนวยการสำนักกิจการยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมในช่วงเล่าข่าวนะครับ ส่วนอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินครับวันนี้เรื่องของการนำเอาตำรับยาไทย ที่มีส่วนผสมของกัญชาไปใช้ในการดูแลผู้ป่วยระยะประคับประคองนะครับจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวพูดคุยกับคุณอมรรัตน์ราชเดิมแพทย์แผนไทยชำนาญการโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ ผสมผสานนะครับในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินครับ ธนาคารออมสินนะครับได้ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดกับลูกหนี้หรือว่าลูกค้าและก็ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 จนส่งผลให้ขาดรายได้ไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะชำระหนี้คืนธนาคารได้นะครับธนาคารจึงได้ออกมาตรการที่เป็นมาตรการชะลอการดำเนินการทางกฎหมายกับลูกค้าที่เป็น NPL นะครับ โดยเพื่อช่วยป้องกันไม่ให้ลูกค้าต้องมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของคดีความและก็จะขับเคลื่อนนโยบายของรัฐในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยนะครับซึ่งมาตรการนี้ จัดทำขึ้นเพื่อเป็นการช่วยลดภาระลูกค้าที่กลายเป็น NPL ก่อนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2564 นะครับโดยจะต้องเป็นลูกค้าสินเชื่อ 4 ประเภทด้วยกันประเภทใดประเภทหนึ่งก็ได้นะครับ1ก็คือสินเชื่อบุคคลหรือว่าสินเชื่อรายย่อย2เป็นสินเชื่อประชาชนผู้มีรายได้น้อย3สินเชื่อครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับแล้วก็4สินเชื่อธุรกิจ SME ที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน20ล้านบาทนะครับซึ่งธนาคารจะชะลอการฟ้องคดีหรือว่าการดำเนินคดีต่อศาลเอาไว้จนถึงวันที่30มิถุนายน2565นี้นะครับ ซึ่ง การดำเนินการดังกล่าวนี้ก็จะรวมไปถึงลูกหนี้หรือว่าลูกค้าของธนาคารที่มีการทำสัญญาประนีประนอมยอมความในชั้นศาลแล้ว และก็มีการผ่อนชำระอย่างดีมาโดยตลอดนะครับแต่อาจจะมาค้างชำระในช่วงระหว่างวันที่1เมษายน 2563 จนถึงวันที่31ธันวาคม 2564 นะครับธนาคารก็จะชะลอการดำเนินการทางกฎหมายด้วยนะครับซึ่งธนาคารขอแนะนำให้ลูกค้าที่ประสบปัญหาดังกล่าวเนี่ยโปรด ติดต่อธนาคารออมสิน สาขาที่เป็น สาขาเจ้าของบัญชีเงินกู้หรือว่าเงินสินเชื่อของท่านนะครับภายในวันที่30มิถุนายน 2565 นี้นะครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินนะครับ2รางวัลด้วยกันเป็นกระปุกออมสินดอกไม้ประจำวันแล้วก็กระปุกออมสินรถออมสินนะครับเพียงแค่ท่านผู้ฟังร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามและก็ส่งคำตอบของท่านผ่านมาทาง SMS ที่หมายเลข 4221075 4221075 หรือว่าทาง Facebook Live นะครับเข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับวันนี้2ท่าน2รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube โดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับโดยทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมครับ ให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้จัดโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ เพื่อ SME ทั่วไปและธุรกิจท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับโดยมีวงเงิน 500,000 บาทด้วยกันอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 3.99 ต่อปีตลอดอายุสัญญานะครับส่วนระยะเวลาการชำระคืนนั้น มีระยะเวลานาน 7 ปีนะครับทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินได้จัดโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อ SME ทั่วไปและธุรกิจท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 วงเงินสินเชื่อ 500,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 3.99 ต่อปีตลอดอายุสัญญาแล้วก็ระยะเวลาการชำระคืนนาน 7 ปีด้วยกันนะครับนี่เป็นข้อมูลครับส่วนคำถามนะครับถามท่านผู้ฟังว่าสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อ SME ทั่วไปและธุรกิจท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ของธนาคารออมสินนั้นนะครับ มีระยะเวลาในการชำระคืนนานกี่ปีนะครับนานกี่ปีส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์จากกรุงเทพมหานครนะครับขอแสดงความยินดีกับคุณสมชัยศรีอำนวยด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเล่าข่าวครับเรื่องของการใช้กฎหมายป้องกัน การกระทำผิดซ้ำนะครับเพื่อเป็นการสร้างเกราะป้องกันให้กับสังคมนะครับเป็นเช่นไรเดี๋ยวเราไป พูดคุยกับคุณชัยวัฒน์ร่างเล็กนะครับขออภัยครับรองผู้อำนวยการสำนักงานกิจการยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณชัยวัฒน์ครับ
สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์ครับสวัสดี
ครับแนว ครับได้ยินเสียงผมชัดเจนไหมครับคุณชัยวัฒน์นะ
ได้ยินชัดเจนครับ
ครับขอทราบนิดหนึ่งที่มาที่ไปของกฎหมายป้องกันการกระทำผิดซ้ำนี่คืออะไรคุณชัยวัฒน์นะ
คือกฎหมายฉบับนี้เนี่ย เป็นกฎหมายที่ต้องเรียนว่าเป็นเครดิตผมต้องให้เครดิตทางท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ
ครับ
ที่ท่านเข้ามาบริหาร กระทรวงยุติธรรมแล้วเนี่ยท่านก็พบปัญหาประการหนึ่งก็คือว่า ปัญหาความไม่ปลอดภัยของประชาชน ที่เขามีวิถีชีวิตเป็นปกติในสังคมนี่แหละครับ
ครับ
แต่ว่าไอ้ความไม่ปลอดภัยนั้นเนี่ยก็เป็นความไม่ปลอดภัยจากผู้กระทำความผิดที่เป็นกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งแต่ว่า
อืม
ก็เป็นกลุ่มที่ พร้อมที่จะกระทำความผิดได้ตลอดเวลาโดยเฉพาะความผิดเกี่ยวกับเพศนะครับคือถ้าคุณพีรพัฒน์พอนึกออกเนี่ย
ครับ
ก็จะมีข่าวดังมากๆเนี่ยก็อย่างเช่นของขอเอ่ยชื่อนะครับก็คืออย่างเช่น
ฮะ
คุณสมคิดพุ่มพวงคุณไทย
อ๋ออ๋อโอเคฮะ
นะครับ ก็กลุ่มนี้ครับจริงๆแล้วไม่ได้มีเฉพาะคนสองคนนี้เท่านั้นนะครับ
ครับ
ในโลกแห่งความเป็นจริงในสังคมแห่งความเป็นจริงเนี่ย เรามีผู้กระทำความผิดกลุ่มนี้เนี่ยซึ่งเป็นผู้กระทำความผิดที่มีใช้ความรุนแรงแล้วก็ มีการกระทำที่ซ้ำซาก คือทำผิดครั้งแล้วครั้งเล่านะครับ
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ท่านเห็นว่าท่านรัฐมนตรีเห็นว่าถ้าเราไม่มีกฎหมายคุ้มครองประชาชนเนี่ย เราก็อาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นครับท่านครับ
ครับ อืมครับทีนี้
ครับเชิญครับ
ก็จะถามว่ามันต้องมีนิยามไหมครับว่าคำว่าการทำผิดซ้ำซากนี่คืออะไรฮะ
จริงๆแล้วก็เป็นผู้กระทำความผิดที่ ทำผิดครั้งแล้วครั้งเล่าอะครับก็ค
ครั้งแล้วครั้งเล่าอืมื
อพ้นโทษมาแล้วก็ทำผิดอีก
ทำผิดอีกในคดีเดิมนะฮะลักษณะคล้ายๆของเดิม
เหตุ แบบเดิมเนี่ยครับเพราะว่า
อ๋อ
กลุ่มผู้กระทำความผิดเหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้กระทำความผิดทางเพศนะครับ ถ้าเกิดเราคุณพีรพัฒน์นึกดูก็ได้นะครับอย่างเช่น
ครับ
กรณีของคุณมนตรีที่เป็นรปภแถวฝั่งธนเนี่ย
ฮะอ๋อถึงก่อเหตุไปอืม
ก็ ใช่ครับแล้วก็เขาก็เป็นความผิดเกี่ยวกับเพศเหมือนกันครับ
อืมครับ
คนกลุ่มนี้เนี่ยก็เป็นคนที่น่าเห็นใจนะครับ
ครับ
เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีโรคเขาเรียกว่าเป็นโรคทางภาวะแห่งจิตนะครับเช่น
อืม
โรคไข้เด็ก ก็คือว่าพอเห็นเด็ก
ฮะ
ปกติคนทั่วไปถ้าเกิดเห็นเด็กเนี่ยเราก็จะเมตตาเอ็นดูเด็กใช่ไหมครับแต่ว่าคนกลุ่มนี้พอเห็นเด็กเนี่ยถึงแม้เขายังเป็นเด็กอยู่เนี่ยเขาจะอารมณ์ทางเพศและไม่สามารถที่จะควบคุมตนเองได้
ใช่ ครับ อืม ครับ
นะครับ หรือถ้าเกิดภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็น pedophilia นะครับ
ฮะฮะ
คือ คนกลุ่มนี้จะประเภทแบบ ก็น่าเห็นใจเขานะหรือแม้แต่คนโดยทั่วไปก็คือเป็นคนที่มีโรคเสพติดเซ็กก็คือหมายความว่ามีความผิดปกติของพฤติกรรมทางเพศนะครับ
อืม
ผู้ป่วย ก็จะคิดหมกมุ่นอยู่กับกิจกรรมทางเพศ
ครับ
รวมไปถึงการเสพสื่อลามกสื่ออนาจารโดยไม่มีการยับยั้งชั่งใจ
ครับ
แล้วจากเขาเสพสื่อแบบนี้ครับเขาก็นำมาซึ่งการกระทำความผิดกฎหมายแล้วก็ทำให้เกิดการทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับคุณพีรพัฒน์
ครับ ครับพูดง่ายว่าจะผมจะไม่อยากใช้คำว่าเป็นโรคได้ไหมฮะ โรค
เป็นอะไร
ทางใจโรคทางจิตอะไรทำนองนี้ได้ไหมฮะ
ใช่ครับท่านครับเป็นโรคทาง
ใช่เลย คือหมายถึงว่าอย่างนี้คุณชัยวัฒน์เราต้องสร้างความเข้าใจก่อนไหมว่าเอาละคนที่กระทำความผิดเนี่ยแน่นอนผิดมันก็ต้องรับโทษไปถูกไหมฮะเพียงแต่ว่าเราจะเป็นต้องไปศึกษาในเชิงลงละเอียดลงลึกด้วยหรือเปล่าว่าเขาประกอบ
ภาวะ
ความผิดเนี่ยด้วยเพราะอะไรอะไรทำนองนี้ด้วยไหมฮะ
โอ้ถูกต้องเลยครับคุณวีรพัฒน์ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยผมเรียนว่ากฎหมายที่เรามีอยู่ในวันนี้ มันไม่ได้ลึกอย่างที่คุณวีรพัฒน์พูดเมื่อสักครู่
ครับครับครับ
นะครับ แต่ว่า กฎหมายฉบับใหม่นี้เนี่ยก็หมายความว่าถ้าสมมุติว่ามีศาลท่านพิพากษาว่าคนคนนี้กระทำความผิดตาม
ครับ
ที่กฎหมายฉบับนี้กำหนดไว้แล้วเนี่ย
ครับ
ในขณะที่เขาอยู่ในเรือนจำเนี่ยเขาต้องมีโปรแกรมการบำบัด
อืม
แก้ไขเป็นการเฉพาะเลยนะครับ
เฉพาะเลยฮะอืม
ต้องมีการ มีโปรแกรมเฉพาะมีการ จัดกายภาพอะไรต่างๆหรือแม้แต่การใช้วิธีการที่แตกต่างกันออกไป
ครับ
นะครับนี่คือในระหว่างที่ต้องขังซึ่งวิธีการที่กำหนดไว้ ในกฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะมีอยู่2ประการประการแรกก็คือใช้มาตรการทางการแพทย์
ครับ
ที่มีคนส่วนหนึ่งก็พูดแซวๆกันนะครับว่าอาจจะต้องฉีดให้
อ๋อให้มันหายไปเลย
มันปอด
<laughs> มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก
แต่ว่า สารเคมีหรือการใช้ฮอร์โมนคนสำหรับคนที่มีฮอร์โมนทางเพศผิดปกติเท่านั้น
ผิดปกติอืม
และจริงๆเนี่ยคนประเภทนี้เนี่ยไม่ใช่หมายความว่าเราจะไปฉีดเขาได้เลย
นั่นสิครับ
ก็ ต้องมีแพทย์ไปวินิจฉัยและที่สำคัญก็คือว่าเขาต้องยินยอมด้วยประเด็นปัญหา
อันนี้ คุณชัยวัฒน์ประทานโทษผมต้องบอกท่านผู้ฟังก่อนว่าเราอย่าเพิ่งใช้อารมณ์นะใจเย็นๆ
แล้ว
<laughs> เชิญต่อฮะเชิญต่อคุณชัยวัฒน์
ใช่ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยมีคนตั้งข้อสังเกตว่า
ครับ
จะมีใครไหนจะยอมให้เขาฉีดเพื่อที่ตัวเองหมดอารมณ์จริงๆไม่ใช่นะครับ
อืม
เนี่ยเขาหลังจากที่เขาพบกับแพทย์พบกับนักจิตแล้วเนี่ยมันทำให้เขาค้นพบตัวเองว่า เขาไม่สบายจริงๆแล้วกา
อ๋อ
รที่เขามีอารมณ์แบบนี้มันทำให้ชีวิตเขาไม่ปกติสุข
อ๋อครับ
จนกระทั่งเขาเห็นว่า ถ้าเขาสามารถลดอารมณ์ตรงนี้ลงมาได้ในระดับหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้เขาเหมือนกับคนปกติทั่วๆไป
อืม
ไม่ได้หมายอาจจะทำให้เขาต้องหมดอารมณ์ไปเลยนะครับ
ฮะ
คนบางคนถ้าเกิดมีความต้องการวันละ 20-30 ครั้งเนี่ยมันก็เกินไปใช่ไหมครับจริงๆคนเรา
ใช่ครับ
ถ้าเกิดมีอารมณ์วันละครั้งนี่ก็ถือว่าพอสมควรแล้วหรือว่า2
ครับ
วันครั้งอะไรสุดแท้แต่เนี่ยแต่ว่าคนบางคนเนี่ยเขาห้ามไม่ได้ครับคุณจิรพัฒน์ครับ
อืม ฮะฮะฮะ
การที่เขาห้ามไม่ได้เนี่ยมันก็คือความผิดปกติเพราะฉะนั้นถ้า
อืม
เราสามารถอธิบายให้เขาเข้าใจแล้วก็ทางการบำบัดรักษาเขาเนี่ยโดยการฉีดสารเคมีอะไรก็ดีเนี่ยแล้วทำให้เขาป่วยเนี่ยเขาก็ยอมครับอันนี้ก็เป็น
ครับ อืม
ที่ต้องเข้าใจเขาอะครับ
ฮะฮะ
แล้ว นี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน นะครับเพราะว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยมีเจตนาอยู่3ประการครับ
ครับ
เจตนาประการแรกก็คือว่าจะทำอย่างไรไม่ให้คนที่เขาป่วยเนี่ยไปกระทำผิดกับคนที่เขาสุจริตชนโดยทั่วๆไป
ครับ
อันที่สองจะทำอย่างไรให้คนกลุ่มนี้ซึ่งเขาเป็นคน เป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเราเนี่ยครับทำอย่างไรให้เขาหายป่วยทำอย่างไรให้เขาสามารถมีที่ยืนอยู่ในสังคมได้
อืม
แล้วก็เจตนาที่3ก็คือว่าวิธีการกระทำ อันนี้เนี่ยมันต้องไม่ละเมิดสิทธิมนุษยชนจนกระทั่งทำให้ประเทศอื่นๆเนี่ยเขารังเกียจประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ครับมันต้อง
อืม
รักษาสมดุลทั้ง3ประการนี้ด้วยครับท่านครับ
ครับ แหมฟังแล้วโจทย์ก็ไม่ง่ายนะฮะผู้ช่วย
ใช่
<laughs> โจทย์ยากนะครับเนี่ย
แต่ว่า ยากพอสมควรครับ
ครับ
แล้ว เรื่องที่ผมเรียนกับคุณธีรพัฒน์และท่านผู้ฟังว่า ทำไมหรือกฎหมายเดิมมันมีไม่พอหรือผมเรียนแบบเอาเรื่องง่ายๆเลยก็ได้นะครับว่า
ฮะฮะ
ปกติเวลาคนที่ถูกลงโทษจำคุกไปแล้วเนี่ยเมื่อเขาพ้นโทษนะครับคุณธีรพัฒน์ครับ
ครับ
ก็ คนเหล่านั้นเนี่ยก็คือว่าเขาได้ชดใช้กรรมไปแล้วชดใช้
จบไปแล้ว
จบไปแล้วแต่ว่า
อ่า
โทษไปแล้วเขาก็ใช้ชีวิตตามปกติแต่คนนี้ครับเราไม่สามารถที่จะไปเฝ้าระวังเขาได้ทั้งที่เขาเป็นน่ากลัวหรือเป็นคนอันตราย
ครับ อืม ฮะ
ครับเพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้ครับจึงให้อำนาจเจ้าที่ของรัฐเนี่ยไปทำหน้าที่ในฐานะเป็นเฝ้าระวังได้ซึ่ง
ครับ
ในกฎหมายฉบับร่างฉบับนี้นะครับทางคณะกรรมาธิการ วิสามัญสภาผู้แทนราษฎรที่มีท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคือท่านสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ยท่านเป็นประธานคณะกรรมาธิการเองเนี่ยตอนนี้พิจารณาเสร็จ
อืม
นะครับแล้วก็กำลังจะเสนอการเข้าสู่สภาเข้าใจว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดวันที่
ครับ
23 นี้ก็น่าจะเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรครับ
ครับ ครับหลักการเป็นยังไงไหมครับหลักการใช่ไหม
สำหรับหลักการในเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับเรื่องกฎหมายตอนนี้เป็นร่างอยู่นะฮะย้ำท่านผู้ฟังนิดหนึ่งเป็นร่างอยู่
เป็นร่างพระราชบัญญัติมาตรการป้องกันการกระทำความผิดซ้ำ
ครับ
ในความ เกี่ยวกับเพศที่ใช้ความรุนแรง
ฮะฮะ
ซึ่ง เหตุผลที่กำหนดไว้ในร่างฉบับนี้ก็เป็นไปตามที่ผมได้กราบเรียนแล้วว่าเราให้ความสำคัญต้องรักษาสมดุลทั้ง3เรื่อง
ครับ
ก็คือว่าป้องกันไม่ให้เขากระทำความผิดกับประชาชนโดยทั่วไปในขณะเดียวกันก็ต้องแก้ไขฟื้นฟูเขา
อืม
แล้วก็ก็คือต้องไม่ โดยทั้งนี้โดยคำนึงถึงสิทธิและเสรีภาพของผู้ต้องคำสั่งนี้ด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับเรื่องของหลักการง่ายๆที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังแบบ เข้าใจแบบง่ายๆนะครับก็คือว่า
ดีครับ
ถ้าคนที่เข้าสู่ กฎหมายฉบับนี้ก็คือได้แก่คนที่ กระทำความผิดในคดีเกี่ยวกับเพศที่มีความรุนแรงนะครับหรือไม่ก็การใช้ ความรุนแรงในการก่อคดีเช่นฆ่าผู้อื่นหรือฆ่า
อืม
ผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับอันนี้ก็จะเข้าตามพรบฉบับนี้
ครับ
และเมื่อเข้าพรบฉบับนี้แล้วเนี่ย เวลาศาลท่านจะพิพากษาเนี่ยท่านก็จะไม่พิพากษาลงโทษจำคุกเฉยๆแต่ท่านก็จะมีการกำหนดโปรแกรมเพื่อการ แก้ไขฟื้นฟูให้ทาง
อืม
ดำเนินการด้วย แล้วก็ในระหว่างที่ต้องโทษนะครับและถ้าในกรณีที่อยู่ในระหว่างการต้องโทษแล้วก็ถูกเขาได้รับโปรแกรมเหล่านี้แล้วเนี่ยก่อนที่เขาจะออกมาจะต้องมีการประเมินพฤติกรรมของเขาอีกครั้งหนึ่งว่าเขายังเป็นคนที่มีความเสี่ยงอยู่หรือไม่
ครับ
ถ้ามีความเสี่ยงก็จะนำไปสู่มาตรการเฝ้าระวัง
อืม
ซึ่งมาตรการเฝ้าระวังหลังจากภายหลังพ้นโทษเนี่ย อันนี้เรายังไม่เคยมีกฎหมายฉบับใดกำหนดไว้ก่อนนอกจากกฎหมาย
อ๋อ
นี้นะครับคือคนพ้นโทษไปแล้วเนี่ยก็ทุกอย่างก็เป็นอิสระเสรีละแต่กฎหมายฉบับนี้สำหรับคนบางกลุ่มเนี่ยเขายังต้องมีมาตรการถูกเฝ้าระวังอยู่ด้วย
ใช่ ครับ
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 เขาก็ ต้องไป ติด EM หรือติดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัวว่าขณะนี้เขาอยู่ที่ไหนอย่างไรทั้งนี้ก็เพื่อการไม่ให้เขาเนี่ย
อืม
ไปทำร้ายสังคมซ้ำนั่นแหละครับก็คืออยู่ในระหว่างแต่รวมถึง
ครับ
มีเงื่อนไขประมาณ13เงื่อนไขนะครับรวมถึงมีมาตรการคุมขังในกรณีที่เจ้าที่พบว่าเขายังไม่สมควรที่จะ อยู่ในสังคมหรืออยู่ที่บ้านเพราะว่าอาจจะสร้างภยันตรายได้สำหรับผู้อื่นก็อาจจะใช้มาตรการคุมขังแต่คุมขังได้ไม่เกิน3ปี
อืม อ่าครับ
นะครับ ประมาณนี้ครับท่านครับ
ประมาณนี้นะฮะอ๋อครับผมกำลังสมมุติอย่างนี้ซึ่งปัจจุบันเนี่ย นักโทษที่ก่อคดีจะเป็นข่มขืนกระทำชำเราข่มขืนแล้วฆ่าหรืออะไรก็แล้วแต่พอเข้าไปเรือนจำเสร็จปุ๊บเนี่ย เมื่อเขาชดใช้ตามระยะเวลาของเขาใช่ไหมฮะพอจบปุ๊บออกมาจากเรือนจำปั๊บเนี่ยเราไม่มีอะไรไปดูแลเขาเลยถูกไหมฮะตรงนี้เอาปัจจุบันก่อนคุณชัยวัฒน์ฮะ
ถูกต้องครับ
ไม่มีเลยนะฮะ
ต้องครับ
ครับ
ยังไม่มี
เพราะฉะนั้นเวลาเขาออกมาปุ๊บเนี่ยเขาจะด้วยอะไรก็แล้วแต่อาจจะเป็นด้วยรสนิยมส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่เขามีโอกาสที่จะไปก่อคดีซ้ำได้
ใช่ครับ
มีโอกาสนะผมใช้คำนี้นะฮะซึ่งไม่ใช่ทุกคนนะบางคนอาจจะไม่มีก็ได้แต่บางคนก็มีก็ได้แล้วแต่
เพราะว่าคนกลุ่มนี้เวลาไปเจอสิ่งเร้า
ครับ
ที่สร้างที่ไปกระตุกต่อมของเขาเนี่ยครับเขาก็
ฮ่า
ทันทีครับท่านครับ
ทันทีเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดถึงแม้จะมีโทษประหารชีวิตถึงแม้จะประหารเข้าไปก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆเขา จะใช้คำว่ายังไงดีเขาถ้าเกิดเขายังออกมาอีกเขาก็ยังเป็นอย่างนี้อีกเพราะมันเป็นโรคที่ติดตัวเข้ามาผมใช้คำนี้ได้ไหมฮะ
ไม่ผิดครับคิดว่าใช้ได้
สมมติฐานนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถบำบัดเขาได้เนี่ยไออาการโรคเหล่านี้มันหายไปจากตัวเขาได้เมื่อไหร่ปุ๊บหรือมันลดน้อยลงไปจากเดิม 100% เหลือแค่ 10% เหลือ 5% เนี่ยเขาก็สามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไปในสังคมได้นี่ฮะ
ใช่ครับนี่แหละครับก็คือเป็นเจตนารมณ์ของกฎหมายแล้วครับที่คุณพีรพัฒน์พูดเนี่ย
อ๋อแสดงว่าเราก็ต้องใส่โปรแกรมเข้าไปในการเน้นคำว่าบำบัดนะฮะไม่ได้แปลว่าไปเอาโทษไปหารชีวิตอย่างเดียวเลยไม่ได้ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ใช่ครับ
อืมครับอ๋อน่าสนใจอืม
ไม่ใช่ครับ เพราะว่า จริงๆแล้วผมอยากจะเรียนคุณธีรพัฒน์นะครับว่าในต่างประเทศเองก็มีกฎหมายแบบนี้มาหลายประเทศเลยนะครับ
ครับ ใช่ใช่
อย่างเช่นประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาก็มีการ
ครับ
เฝ้าระวังผู้พ้นโทษแล้วเนี่ยถึง15ปี
โอ้
ฝรั่งเศสตลอดชีวิตนะครับ
ฮะตลอดชีวิตอืม
คนที่เป็นโทษบางฐานนะครับ
ครับ
แล้วก็พอครบ30ปีทีนึงเนี่ยก็จะมาประเมินว่าควรจะมาลดหรือเปล่าแต่ว่ามัน
อ๋อ
ก็ไม่ได้หมายความว่า จะต้องตลอดชีวิตเท่านั้นนะครับก็ต้องมีการประเมินอยู่ตลอดเวลาครับ
ครับ อืมครับเพื่อป้องกันไม่ให้เขาไปก่อเหตุซ้ำว่างั้นเถอะ
ใช่ครับใช่ครับทั้ง
อ๋อ
ได้รับการยอมรับในเรื่องของสิทธิมนุษยชน
ครับ
ก็ ใช้มาตรการนี้ทั้งนั้นครับแล้วก็
ครับ
น่าดีใจมากครับเพราะว่าในคณะกรรมาธิการเนี่ยครับซึ่งก็มีท่านผู้แทนราษฎรทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลต่างก็เห็นว่ากฎหมายฉบับนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแทบจะไม่มีใครค้านเลยครับคุณธีรพัฒน์
ครับ ฮะ แม้ผมกลัวอย่างเดียวคนที่นิยมเอาอารมณ์เป็นตัวตั้งเนี่ยเขาจะ <laughs> ต้องอธิบายกันยาวไงคุณชัยวัฒน์
ต้องอธิบายครับแต่ว่า
<laughs> ต้องอธิบายกันนะ
เจตนาแล้วเนี่ยพอเข้าใจเจตนารมณ์แล้วแล้วก็
ฮะ
การวิธีการแล้วเนี่ย ก็ผมคิดว่าส่วนใหญ่จะให้การยอมรับแต่ก็ต้องขอบคุณทางคณะกรรมาธิการนะครับที่ให้ความสำคัญแล้วก็เข้าใจในเรื่องนี้นอกจากก่อนที่เราจะผ่านครม.จนกระทั่งเข้าถึงสภาได้เนี่ยนะครับ
ครับ
คณะกรรมการกฤษฎีกาประชุมในการปรับปรุงร่างกฎหมายฉบับนี้ผมว่าเผลอๆน่าจะเกือบ30 ครั้งนะครับในการประชุมซึ่งก็ประกอบด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะครับอดีตประธานศาลฎีกาอดีตอัยการสูงสุดนะครับเป็นต้นนะครับ
อ๋อ ครับ ครับเอาล่ะก็เดี๋ยวคงมีความคืบหน้ามาก็เข้าจะใช้เวลาเดี๋ยวเข้าสภาเมื่อไหร่ก็ติดตามต่อได้นะครับคุณชัยวัฒน์ฮะ
เข้าใจว่าวันที่ 23 นี้ถ้าไม่มี
ครับ
เหตุการณ์อะไรแปลกๆก็คิดว่าน่าจะเข้าสู่การพิจารณา และ
23ก็สัปดาห์หน้า
ใช่ครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเองท่านก็มีความตั้งใจมากแล้วท่านก็เคยพูดนะครับบอกว่าเวลาที่คนที่ไปทำร้ายสังคมหรือไปทำร้ายคนดีเนี่ยท่านก็รู้มีความรู้สึกว่าท่านไม่สบายใจเอาซะเลยแล้วก็อยากจะ
ครับ อืม
นี้เนี่ยเร่ง ได้ออกมาใช้อย่างเร็วๆเพื่อคุ้มครองประชาชนนะครับ
ครับ ครับครับได้ครับเดี๋ยวมีโอกาสความคืบหน้ายังไงได้มีโอกาสคุยอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับคุณชัยวัฒน์ครับขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ครับ
ดีครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับกับคุณชัยวัฒน์ร่างเล็กนะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานกิจการยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมนะครับสมมติฐานในที่นี้ก็คือว่าทุกคนสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตัวเองได้ถึงแม้ว่าจะกระทำผิดไปแล้วเนี่ยนะครับคำว่าตายตกตามกันนี่อาจจะ ก็อาจจะสะท้อนอารมณ์ของสังคมได้ส่วนหนึ่งแต่ว่าโดยหลักโดยข้อเท็จจริงถ้าเกิดเป็นการกระทำผิดโดยที่ เขาเรียกว่าอะไรครับไม่จะเจตนาหรือไม่เจตนาก็แล้วแต่ไอ้ผิดก็คือผิดนั่นแหละเพียงแต่ว่าสามารถที่จะดึงคนเหล่านี้กลับมาสู่สังคมได้อย่างไรอันนั้นเป็นโจทย์นะฮะที่ตั้งเอาไว้เอาละครับเดี๋ยวดูความคืบหน้ากันต่อเมื่อมีโอกาสนะครับนี่เป็นช่วงเล่าข่าวครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินนะครับวันนี้เรื่องของการนำเอาตำรับยาแผนไทย ไปผสมเอากัญชานะฮะไปผสมกับตำรับยาแผนไทยเพื่อดูแลผู้ป่วยในระยะประคับประคองจะเป็นอย่างไรพูดคุยกับคุณอมรรัตน์ ราชเติมนะครับ แพทย์แผนไทยชำนาญการโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยแล้วก็การแพทย์ผสมผสานนะครับในช่วงเล่าสรรโดยธนาคารออมสินครับ ส่วนคำถามวันนี้ครับ ถามท่านผู้ฟังว่าธนาคารออมสินได้จัดสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเพื่อ SME ทั่วไปและก็ธุรกิจท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 คำถามคือสินเชื่อนี้นะครับมีระยะเวลาการชำระคืนนานกี่ปีส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ